让我们哒哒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 哒。
G J R seven.
让我们荡起双桨，小船儿推开波浪。
亲爱的同学早上好 สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมกลับมาพบกับเหล่าซือคิงอีกเช่นเคยเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมเด็กๆอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์นะครับผมเป็นชื่อชั้นเลขที่นะครับผมแล้วก็กดติดตามช anel ของเหล่าซือไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดเพื่อไม่พลาดในการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของเหล่าซือนะครับผมวันนี้นะครับผมเด็กๆครับเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่นะครับผมต่อจากครั้งที่แล้วนะครับผมครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันในเรื่องของอะไรเอ่ยจำได้ไหมในเรื่องของการใช้เจียวเจียวแปลว่าสอนนั่นเองนะครับผมแต่ทีนี้วันนี้นะครับผมเราจะเรียนกันในเรื่องของการใช้ไห นะครับผมการใช้ไหเด็กๆครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเด็กๆตาใครซูตี้เออร์สืออีเย่เลยนะครับผมเปิดไปไปหน้าที่ยี่สิบเอ็ดเลยครับผม อ่ะเมื่อเด็กๆเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมเรามาดูกันต่อในบรรทัดที่สี่นะครับผมเรามาดูกันต่อเลยในบรรทัดที่สี่นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมเราซื้อจะมาสอนให้เด็กๆอ่านกันก่อนนะครับผมคำนี้นะครับผมเด็กๆครับคำนี้อ่านว่าไหอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อไห ไห ไหยัง อ่ะเด็กๆครับคำนี้นะครับผมคำว่าไหเนี่ยมีความหมายว่ายังนั่นเองนะครับผมอ่ะเด็กๆครับเรามาดูตัวอย่างประโยคแรกกันเลยนะครับผมประโยคแรกในหนังสือเรียนของเรานะครับผมอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อชูชู ฉางช่างหว่าง ไหฉาง ขั้นเตี้ยนชื่อ ชูชู ฉางช่างหว่าง ไหฉาง ขั้นเตี้ยนชื่อ คุณลุง ชอบเล่นอินเทอร์เน็ต แต่ยังชอบ ดูทีวีบ่อยๆอ่านะครับผมประโยคนี้นะครับผมสู้สู่ฉางช่างหว่างไหฉางคันเตียนชื่อก็คือคุณคุณลุงเนี่ยนะครับผมชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็ยังชอบดูทีวีบ่อยๆด้วยนั่นเองนะครับผมเด็กๆครับประโยคนี้นะครับผมก็คือตรงไหนคือคำว่าไหเอ่ยอ่าคำว่าไหเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเด็กๆครับอยู่หลังลูกน้ำนะครับผมเด็กๆสังเกตไว้ดีๆนะไหประโยคนี้จะอยู่หลังลูกน้ำอ่ะต่อมาเรามาดูกันต่อเลยบรรทัดที่เท่าไหร่แล้วครับ อ่ะบรรทัดที่ห้านั่นเองนะครับผมอ่ะอ่านออกเสียงตามเหล่าชื่อเซียงจื่อ เซียงจื่อหลี่ 有些衣服箱子里有些衣服อ่า箱子里有些衣服ต่อมาหลังลูกน้ำอ่าเด็กๆเห็นไหมหลังลูกน้ำก็มีไหเหมือนเดิมเลยอ่าเดี๋ยวพอจะน่าจะเข้าใจละนะครับผมอ่ะเรามาอ่านออกเสียงตามเราชื่อไห有还有一些还有一些日用品日用品还有一些日用品อ่าประโยคนี้ทวนใหม่อีกรอบหนึ่ง箱子里有些衣服还有一些日用品อ่าในกล่องมีเสื้อผ้าบางส่วน แต่ยังมีของใช้ในชีวิตประจำวันอีกบางส่วนอ่าประโยคนี้นะครับผมก็คือในกล่องนี้นะครับผมเด็กๆครับมีเสื้อผ้าบางส่วนแล้วก็ยังมีอะไรเอ่ยอ่ามีเสื้อผ้าเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ยังมีของใช้ส่วนในชีวิตประจำวันเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะเด็กๆดูกันต่อเลยในบรรทัดสุดท้ายของเราในวันนี้อ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อไม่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 喜欢甜的甜的妹妹喜欢甜的还有还喜欢还喜欢酸的妹妹喜欢甜的还喜欢酸的อ่าประโยคนี้นะครับผมน้องสาวชอบรสชาติหวานแต่ยังชอบรสเปรี้ยวด้วยอ่า妹妹喜欢甜的还喜欢酸的นั่นเองนะครับผมอ่าเด็กๆเห็นไหมมีไหเนี่ยอยู่หลังลูกน้ำหมดเลยอ่ะเราซื้อจะอธิบายวิธีการใช้ให้ฟังนะครับผมเด็กๆครับวิธีการใช้ของเขาเนี่ยข้างหน้านะครับผมข้างหน้าประโยคของการใช้ไหนะครับผมจะเป็นหนึ่งเหตุการณ์อ่าเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับผมแล้วตามด้วยลูกน้ำอ่าลูกน้ำแล้วก็ตามด้วยไหหลังจากไหก็ค่อยเป็นเหตุการณ์ที่เท่าไหร่เอ่ยเหตุการณ์ที่สองนะครับผมก็คือสิ่งที่เขา ชอบหรืออะไรเนี่ยมาสิ่งแรกก่อนแล้วก็ยังมีสิ่งที่สองนั่นเองเด็กๆจำให้ดีเลยก็คือเวลาถ้าเด็กๆจะพูดว่าอ่ะบอกว่าเด็กๆเนี่ยอ่าชอบรสหวานใช่ไหมแล้วก็ยังชอบรสอ่าเปรี้ยวด้วยใช่ไหมเด็กๆก็พูดเป็นประโยคนี้เลยก็คือ我喜欢นะครับผมเปลี่ยนจากไม่เหมยเป็น我อ่ะก็เป็นออกเสียงตามเราชื่อ我喜欢甜的อ่าอันนี้คือฉันชอบรสชาติหวานแต่ทีนี้เรายังจะบอกว่าอ่ะยังนะครับผมหรือว่าไหนั่นเองนะครับผมก็คือบอกว่าจะชอบจะบอกว่าชอบรสชาติเปรี้ยวด้วยก็เป็นไหสีฮวนอ่ะออกเสียงตามเราชื่อไหสีฮวน ส่วนเตอ อ่าเด็กๆครับเห็นไหมครับผมประโยคเนี่ยก็คือเอาเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ยขึ้นมาก่อนแล้วตามด้วยลูกน้ำนะครับผมแล้วก็มีไหนะครับผมแล้วก็ค่อยมีเหตุการณ์ที่เท่าไหร่เอ่ยเหตุการณ์ที่สองนั่นเองนะครับผมประโยคอ่าในเรื่องของการใช้ไหเนี่ยเราซื้อไม่ได้เน้นมากนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมฟังอีกหนึ่งรอบนะครับผมวิธีการใช้ไหเนี่ยนะครับผมเด็กๆครับก็คือประโยคแรกเนี่ยตัวข้างหน้าลูกน้ำเนี่ยนะครับผมจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ต้องมีเหตุแล้วก็ต้องมีคำว่าไหต่อท้ายหลังลูกน้ำนะครับผมแล้วตามด้วยนะครับผมแล้วตามด้วยเหตุการณ์ที่สองซึ่งเหตุการณ์ที่หนึ่งกับเหตุการณ์ที่สองเนี่ยจะต้องสอดคล้องกันด้วยนะครับผมจะสอดคล้องก็ได้นะจะสอดคล้องก็ได้นะหรืออาจจะไม่สอดคล้องก็ได้นะครับผมอ่ะเด็กๆครับเรามานะครับผมเรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมฝึกอ่านฝึกจำกันอีกสักหนึ่งรอบเลยนะครับผมเด็กๆครับอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อสู้สู่ฉางช่างหว่างไหฉางขั้นเตี้ยนชื่อ 叔叔常上网还常看电视คุณลุงชอบเล่นอินเทอร์เน็ตอ่าแต่ยังชอบดูทีวีบ่อยๆอ่าเด็กๆหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตามด้วยไหเห็นไหมแล้วก็ขั้นเตียนชื่อนะครับผมขั้นเตียนชื่อก็คือเหตุการณ์ที่สองนั่นเองอ่าเห็นไหมเนี่ยคือเหตุการณ์ที่หนึ่งนะข้างหน้านี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่งต่อมาเลยนะครับผมบรรทัดที่สองอ่าอ่านออกเสียงตามเราชื่อเซียงจือหลี่有些衣服还有一些日用品อ่าในกล่องมีเสื้อผ้าส่วนหนึ่งแต่ยังมีของใช้ในชีวิตประจำวัน อีกบางส่วน อ่ะเด็กๆครับ เสื้อผ้าส่วนที่หนึ่งนะครับผมในกล่องมีเสื้อผ้าส่วนที่หนึ่งนี่คือเป็นประโยคนี้ข้างหน้านี้เป็น เหตุการณ์ที่เท่าไหร่เอ่ยอ่ะเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตามด้วยไหที่เราซื้อวงไว้ให้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยโยอี้เซียอื้อ日用品ก็คืออะไร โยอี้เซีย日用品ก็คือมีของใช้ในชีวิตประจำวันอีกบางส่วนเนี่ยเด็กๆครับมันคือเหตุการณ์ที่หนึ่งหรือเหตุการณ์ที่สองครับอ่ะมันก็คือเหตุการณ์ที่สองนั่นเองอ่าเห็นไหมต่อมานะครับผมต่อมาบรรทัดสุดท้ายนะครับผมอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อไม่เมย 妹妹喜欢甜的อ่ะ还喜欢酸的อ่าน้องสาว ชอบรสชาติหวาน แต่ยังชอบ เปรี้ยวด้วย อ่าเด็กๆครับไม่เมย喜欢甜的เราซื้อขีดให้แล้วเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ตามด้วยไหนะครับผมแล้วก็หลังไหเนี่ยก็จะเป็น喜欢酸的ก็คือชอบรสชาติหวานนั่นเองก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เท่าไหร่ครับเป็นเหตุการณ์ที่สองนั่นเองนะครับผมเด็กๆครับพินอินตรงนี้นะครับผมเราซื้อบอกนิดนึงนะครับผมพินอินตรงนี้เราซื้อยังไม่ได้แก้ไขนะอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะเด็กๆครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับผมในส่วนของเลี่ยนสีเลี่ยนสีคืออะไรเอ่ยเด็กๆครับเลี่ยนสีคืออะไรครับลูก อ่ะเลี่ยนสีก็คือแบบฝึกหัดนั่นเองวันนี้มีแบบฝึกหัดดีไหม อ่าไม่ดีนะครับผมหรือไม่มีอ่าวันนี้นะครับผมเราจะยังไม่มีแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับผมเด็กๆนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปฝึกอ่านฝึกจำมาให้ดีเลยนะครับผมส่วนเด็กๆคนไหนเนี่ยนะครับผมที่รอเรียนสดนะครับผมห้องหนึ่งนะครับผมเราจะเรียนห้องหนึ่งห้องสองเราเจอกันตอนเก้าโมงครึ่งนะครับผมห้องสามห้องสี่จะเจอกันเวลา ไอ้ขออภัยครับผมห้องหนึ่งห้องสองจะเจอกันเวลาเก้าโมงนะครับผมแล้วก็ห้องสามห้องสี่จะเจอกันเวลาสิบโมงครึ่งนั่นเองนะครับผมให้เด็กๆรักษาเวลาด้วยนะครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับผมเราซื้อต้องกล่าวคำว่าใจเจียนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดคอมเมนต์นะครับผมใต้คลิปวิดีโอของเราซื้อด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการการกำลังใจนะครับผมให้เราซื้อทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะ เราซื้อต้องกล่าวคำว่าใจเจียนแล้วบ๊ายบายครับเด็กๆ
我们 D J R seven.
D J R seven.
让我们荡起双桨，小船儿推开波浪。